เชื่อแต่เดี๋ยวกูปรับ50 บาท ต้องเชื่อมันก็ได้ วันนั้นพอดีกูร้อนตัวโยบานนอนไม่หลับตัดสินใจไปอาบน้ำอาบที่ไหน ในคลองอาบน้ำในคลอง คลองนั้นอยู่ไหนกลางเล่ลูก คลองที่ไหนอยู่กลางเล่เนี่ยมึงเชื่อไหมหรอ ไม่น่าเชื่อแต่ว่าเชื่อวะ ใช่การเสียเบี้ยกูเลย ลงไปอาบน้ำกวนมึง ไปตึงกูโดดตูมลงไป ลึกมาแต่โดดลงไป500 เมตรได้ คลองแต่ได้แต่ลึกว่าเลยเนี่ยมึงเชื่อไหมหรอเชื่อ กูโดดลงไปตึงกูไปพบพญานาคกุ้งหนังเล่นไปกันอยู่โอ้ ออกแล้วแกออกแล้ว พญานาคที่ได้หนังเล่นไปกันออกแล้วอะไรได้กูเลยเยอะ มึงไม่เชื่อเชื่อ มาได้กล้องมาเปรตนั้น แต่ได้กูพบพญานาคกุ้งเดี๋ยวตึงกูเห็นคนหนังเล่นไปกันอยู่แล้วตั้งแต่นี้พญานาคนั้นแกหนาไปพอดีมึงว่าตก จักตาง่ายกูรอยหนึ่งใบไม่คลิปเลย ฮันโอ้แม่โอ้ยใจดีจังเชื่อมาเชื่อ มึงได้แต่กล้องยานาคแต่ในกล้องกูไม่มีทาง กูมาโบไหม ทีนี้กว้างตากูยกมางั้นเอาตา กูวันนั้นร้อนอยู่บ้านในไว้แล้ว ตัดสินใจไปอาบน้ำกันเนี่ยอาบที่น้อยในคลอง อยู่น้อยคลองนั้นอยู่กลางเล่ดู แห้งเดียวกันนี่จ้านะ น้ำมันนะจ้า ไปตึงกูโดด ตูมลงไป ลึกมา500 เมตรได้ แห้งเดียวกันจริงจ้ากูว่า มันเนี่ยกูเห็นน้ำอย่างคนๆอยู่เลยรอยมึงเพิ่งขึ้นลบไปดิ กูลงไปตึงกูบวนปากเลยมันหัวกูกี้ไว้แล้วในน้ำมันอ๋อไม่โลก ซอยตายกู ทีนี้ไม่ความมากูโดดลงไปตึงทีนี้ในคลองนั้นมึงโดดลงไปในคลองไปพบพญานาคกุ้งหนึ่งนั่งเล่นไพ่กันอยู่ ไม่เลิกตีนะ จ้าเล่นอยู่แหละกูลงไปนู้น ห้องติดปั้นนะ ขับหลังเล่นติดปั้นถึงที่นี่กวนเข้าไปเห็นยานาคตัวนั้นกูก็เบียร์แกว่ากูก็ว่าผมก็เบียร์สักร้อยสิครับถึงยานากันแกเปไปอยู่พอดีแกเจ๊งๆนะเปไปแกเจ๊งๆแกก่อว่ากูปังก็ปะเนี่ยแกเนี่ยแกก่อเนี่ยปังก็ปะเนี่ยมึงว่าเนี่ยปังก็ปะเนี่ยแกเนี่ยปะเนี่ยกูโรแล้วแล้วกูจ้ากลัวมึงไม่เชื่อเลย แม่ม ทีนี้พญานาคแกก็ว่ากวนว่าเอกเลย ว่าเอกมึงว่าเลือดเพื่อเลยกวนมึง ตึงพญานาคแกมาคมแล่เพ่กูแกว่าแกก็โตดแกเจ๊งเจ๊งโบลืมไปแกว่าแกไม่ได้ตั้งใจ ตึงแกว่าไอ้กวนขึ้นไปเร็วๆไปเจอยาตาเปรตึงกูว่ากูไม่ตังตึงแกว่าไปเอาเตะมึงจะงาน10 บาทแต่ว่าแกให้มึงมาลอยแน่กูไปเจอยาตาเปรจะงาน10แกว่า มึงเชื่อไหมแก เชื่ออะไรกู กันเชื่อเขามานะ เฮ้ย เอามาได้แก้ว มึงเชื่อได้วัน เอามาได้ ฮะเปลี่ยงแล้วกู มารู้เหล่าใจมั้ย ยาหนักนู้นก็จะได้ให้ไว้ชักบาทนู้น เอาในให้มัน
สวัสดีนะคะคุณลุง
ใช่ไหมแรงอ่ะน้องอยากปีแล้วกันลุงอยากลุงพ่อ
เรียกยังไงถึงจะขานจะพูดล่ะคะ
อยากปีน้องอยากปีเลย
พี่ทำไมผมขาวอ่ะ
อ๋อคนเราอ่อนหรือแกเราอย่ามาแลกกันเต็มซี่ผมเลย แต่เลือดลมดอกปีตองสมบูรณ์ เข้าใจไหมใครได้เป็นกิ๊กแต่จะไม่เสียละ เพราะปีจะเน้นนักแต่เรื่องจืดจากปูนปูน ปนแล้วเดี๋ยวแรงอย่างแกงสมบูรณ์อย่างปูนปูนในตึ้งตานี่อันแน่ในปนันแน่
สรุปไว้เรียกพี่เลยคะ
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ตั้งใจครับ
คุณนั้นอายุเท่าไหร่
ในบัตรประชาชนมัน18ครับ
ทำไมอ่อนจังล่ะคะ
คือตั้งแต่ทำบัตรรุ่นแรกพี่ไม่เคยต่อบัตรเลย
ทำไมอ่ะ
กี่กันแค่ ต่อตีแค่ตีกันบ้านใช่เวลา
พี่ทองนี่แก่หรือเปล่าก็ผมงอกหอกอ่ะ
คือพี่ไม่เจ๋วก็น้องผมตีว่าข้าวนี่คือพี่เป็นซื้อครีมตาหน้าข้าวมันใช่ไหม
ครีมทาหน้าขาว
ครับ
ไปทาที่หัวเลยครับ
ไม่ใช่ตาที่หัว
นอน ให้บาดใจ พ่อไปตึงนอนไอ้โต้ก็ขับกลอน เรามาในงานศพพ่อลุงโกกำคืนนี้ยังถูกต้อง พี่หรือน้อง ที่มาจุดจาเลย คนที่มาในงานไอ้แก้ว โอ้ยแก้วกูยกขึ้นแล้วนะครับ สบายใจ คนมาไปในตอนนี้ไอ้แก้ว โอ้ยแก้วกว่า ดีนักแล เรียกเรียก ทีนี้กู ตำเปลือกู ผมไม่ว่าแล้วถือเหล้าไปกินวะ ถือเหล้าไปกินกลมหนึ่งพอกินเหล้าเมาเรื่อง เงียบไปปัก พอเดี๋ยวแจ้งเอาจริงแล้วเรามาในงานศพในคืนนี้ไม่ถูกต้อง เรามาในคืนนี้ไม่ถูกต้อง ปีหรือน้อง ที่มา ทุกคนไม่ปราใจ นี่ไอ้แก้ว โลกไอ้โกกต้องตายไปเหตุแม่กูจะปราบมันว่ากูตายแล้ว จุดหน้าเลยในตอนนี้ตีได้มากูขวางเปลียกับความกัน กับไม่เป็นแล้วกับต่ำเลย เล่นไม่เป็นแล้วเล่นต่ำเปียเลย แต่เจ้ากูไปกับติปัตตาดุงวันก่อน ได้เปียตั้ง ปัญหาอยู่ กับเรือกูกับไม่ใช่กี่คำนะ อ่านร้อยอ่านบวชก็ พวกเราในงานวิ่งยางเร็วรวดพวกเราในงานในวิ่งยางเร็วรวดกูเห็นรถตำรวจก้าวมา เห็นรถตำรวจก้าวมา เห็นรถตำรวจก้าวมา รถ191มาวิ่งถึงใจข้ารถ191เราวิ่งถึงใจข้าพวกเราเตมาแล้วให้เล่นไว พวกเราเตมาแล้วให้เล่นไว พวกเราเตมาแล้วให้เล่นไว เล่นอยู่ในนี้อย่าขึ้นไปประกอบตะกามรัวออกนอกจนออกขอเคยกามรัวออกนอกจนคอเคยกามรัวออกนอกจนคอไก่ โคลนร้อยออกเป็นยีเกแล้ว กูกับตาวันนี้บอกว่ารถ191ไอ้มาตึงใจกล้าดังวู คนในอ่านวิ่งกันซอยก็เล่นพอกันอยู่นะ เล่นพอเล่นปกแดงกันอยู่ตักเป้ กันกาบกันนายมือย่อกูแก่ตาย บอกว่ารถ191มาตึงใจกล้าดังวือเลยเล่น รถเหลืองลมระเดระนาดกันหมด อัมโบเล่นป่ายย่อกูไหม ร้อยจริงน้องโตว่ากับกรอนนี้ถ้าน้องโตไม่กับกรอนนี้แต่คืนป่านนี้เรายังอยู่ล่างเลยมา ยังอยู่โรงปักเลยไอ้เบียกูคนดีจิบยี่จิบยี่จิบยี่จิบกี่คนอ่ะสี่คน เลยเห็นว่าได้ปัญหาอันนี้ไอ้ปันเดียนานั่นอ๋อ ไอ้ปันเดียนาดูนู้แกเหลือตั้งไว้เลยละดู เบลอไต ตั้งแต่เกิดมากูไม่เคยเห็นเคยแก่เบลอไม่โตไอ้โตนี่เบลอระดับเบลอติดแอน ไม่ใช่เบลอปกติ บากันบ่ กูตั้งแต่เกิดไม่เคยเห็นเคยเบลอไอ้มันแข็งแต่โบทูเลยเขากูไม่เบลอได้ กูตามเลยเตี้ยต้องว่าปอมึงไม่เตี้ยจ้องไว้ใจแล้วปิดกลับไม่เป็นเอาไปกว้างใจ คนเดียวอันแหละมันล้นเดียวไม่ไล่อ้นแหละ ไล่อ้นเลยพอมึงจัด ปลูกอ้อย4 ปีไม่จะได้กินรอยใต้กินโลกมันอยู่ <laughs> ไอ้ลูกอ้อย กันนี้ว่าปล่อยโต้ปล่อยโต้ปลกกลวยปอกกลวยเป็นโหลก็หนึ่งไม้ปัญญาขึ้นกินก่อนผ่อน ตะก้อยยำเปลือปีหน้าได้เป็นเหลา ไหวตัวโพมึงตะก้อยกลวยกิน เรากินกล้วยใจเคยพอครับพี่ ยัดเข้าไปตั้งเปลือกโยกล้วยอ้อมตั้งเปลือกกล้วยไก่ตั้งเปลือกกล้วยน้ำว้าตั้งเปลือก ใช่โตเห็นไหมปอกแต่ก่อน แล้วจงใส่ได้นักหน้ารู้อยู่แต่ว่าข้างในกล้วยโยอ๋อจริง อ๋อนาเสื่อมที่เข้าไปอยู่ใจแล้วในเปลือกกล้วย เก่งแม่แม่ เออกูใจป้าน้ำตาลไปไว้พอไปตึงเขาออกใส่ในขวดแล้วเขียนว่าพริกป่น อาจวนพริกป่นนูเขียนว่าน้ำตาล กูไปตึงจงกาแควปากลิ้นหมดเลย แต่จอยกูไม่จะกูเขียนลอกมันนะกูเขียนลอกหมดนูอ้าว หมดมันกี้ลงกินน้ำตาล
น้องกูมามั่ง มูน้ำพุ่นไปน้ำมันแล้ว ไว้แล้วเป็นโบคนตรงรอยตรงรอยตรงไม้กูแล้วนี่ ผมจ้อนนายเป็น
เอาละครับคนที่จ้องดิกรัชดาใครชอบเสียงตบมือให้ครับ แมนปลายบ้าง เอาละครับปลาป่วยหยอดใครว่าเสียงดีตบมือครับ
หอยแม่ไม่ปลา ก็อุ้งคนบนตี กูมาได้นำพุทธมันได้แปลเปล่าไร นี่คนจำยมเจือกับปันนี่ เล่นเต้นก็ต้องไป
มันลอนไม่จัดแต่มาตอดป้อม คนเราหนัดลอนตนอนไม่จัดได้หล่อลิ้นตนเป็นหล่อลิ้น จ่อจ้านนะเป็นจ่อจ้านจนลอนไม่จัดเอง ตัดแม่งเปลืองตัดป้อมตัดหน้าเพื่อนไป
อร่อยไร
ไปแล้วก็ไปได้
ไม่ปักยีกูบิ๊ก จำมันเต้นบ่ว่าหยอดอยากไก่ล้อไปนำพุทธแล้วคุณนักรอก่อนตั้งแรก เรามาเดินก็ไม่ไก่ตบมือให้สักเพราะ ใจน้ำมันแก่ตายไม่ปักตบตีลังกูไม่หนาแล้ว มาตีหลังเลย ไอ้ยาไก่ไปตั้งปลาแกมนะกูเหยียบกี่วายตายมั้ง ปลาแกมแต่อันหูว่าก็ลำใจตุลาบนต้นเป้ แล้วกูไม่แล้วป่าป้าไปแล้วพอตาจำกูมาว่าหยอดแต่ได้กูป่าระเบิดมา นี่เราปั่นนี่นะมานำพุทธเปิดไม่ตุลาเลยรถกับไม่เดินลบอย่างแม่ แปรก็แปรแล้วเนี่ยคนเราก็ว่าแล้วไม่ปีน้องปีเจ้าน้องแต่น้ำได้แปรเปล่าเลย กูว่าแล้วไปนั่งอย่างดวงอย่างฟ้าอย่างคนอย่างคนสอบเนี่ย เลย
คนในโจ้ลำเดินด่าไปเลย มามันก็ไปตักตี พอแล้ว
แล้วคุณดิ๊กเสียใจไหมคุณดิ๊กรัชดาที่แพ้
ปลามปลานะ
ธรรมดา
ปลับ ปล้นปลองปลีแปลปลีปลาปลา ปลอมปลองแปลปลาแปลเป็นปลาปลาปลาเป็นปลา ปลามปลาปลาปลามปลุกติดไม่ปลามปลามแปลปลุกติดปลาม
รวยเลย ใช้กว่างโต๊ะ กูแหลมนุก มึงไปรักกันไปแล้ว
ปลา ปล้นปลอมปลาปลาปลอน
พอผู้ใหญ่พิมพ์มาแล้วต้อนรับกับขอบคุณกับ เจอจะรับไม้แล้วกับผู้ใหญ่พิมพ์ เจอเครื่องดื่มไม้ขอบคุณมาครับ
ปลับปลับปลับ
ไม่ต้องปรับ ไปได้น้องดิ๊กไป
ไปได้อย่ามามั่วกับคนดัน ชู้คนไม่ดันไปนะ ปล้มปลอปลาแปลงปลามปลิ้นปลีปลอยปลาปล้มแปลปลาแปลแปลว แต่ปลาปลุ้นแปลปลาปลาปลันปลาปลาแปล ปล้มปลอปลาแปลงปลามปลิ้นปลีปลอยปลาแปลปลีแปลแปล ลอดได้เราอะไรไล่วะ จะเป็นกัน
คุณดีใจไหมคุณปราบที่ได้รางวัลที่หนึ่ง
ผมดีใจจุดๆจีพี่นอนตุดก้นตารุ่นผม
ข้ารุ่นไม่ใช่ตารุ่น
ก็ได้ ให้ความเอ็นดูชนชาน กับปลาไว้หยอด ผมจะเป็นหนัดรอน ไอ้พี่นอนหลัดผมตลอดไป
เออ
ขอบคุณพี่นอนตุดก้นครับที่ว่า ช่วยเหลือผมเมตตาผม
แล้วก็ไอ้เปรตนู้ก็ยังตบไอ้ลุยลงกันแล้ว เรา ไม่จำปนที่อย่างได้เลย นี่ข้าหมาบอกว่าหยอดอุ้มไปเลย ลงไปตักได้แล้วนะพูดกันนี่อยากแม่บอกแปลก็ได้ คนแล้วนักร้องนู้นก็เลย เจ้าได้อยู่เลย ว่างๆกันพอดังแล้วพอนี้หลักยิงมัน
ปั๊มนี้
บ่าวนุ่มจอมๆกูเลยแล้ว ใจ มา
เพื่อมาป้อมจะจิตตุ่มกลอน
ใครก็
จะจิตตุ่มกลอน
ชักจิตกลุ่มกรอง
ก็เลย
อ๋อดีแล้วแหละ ร้อนจริง
ป้อมลาก่อนกับพี่นอนตุดก้น โกการหน้าปราบจะมานับใจไหม พี่เต็น
เต็ง
เต็น
ครับ
แต่นี่มีรถเกลือนหลับจานมันไหม
อ๋อลุย รถเครื่องตู้ก็ยัง รถเครื่องลุยแม่ตัวอยู่เดี๋ยวผมไปหาสักกันนักร้องรอ น้องบ่าว ไปส่งนักร้องตีเอ้ย ตีกล็อกกันไปส่งนักร้อง
เฮ้ปู จับจน